พี่น้องครับ สวัสดีครับ คลิปนี้คือเห็นหมักขนุนกำลังสิใหญ่กำลังสิใกล้สิสุกแล้ว เบิ่งผลงานของกระรอกกำลังสิมาแคะบัดที่นี่ผมก็เลยคิดเห็น ไอเดียเหลียวไปเห็น นี่เขาเอิ้นกุงกีตักดิน เดี๋ยวลองมาเบิ่งกันว่าผมสิเฮ็ดจั่งใดกันกระรอกบ่ให้มันกิน เพื่อสิให้ให้ถึงปากคนกินบ้างบ่ฉะนั้นมันก็สิกินเบิดอ้าวโปรดติดตามตอนต่อไป รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับฝีมือผมพ่อใหญ่สันจอย เป็นตาเอาชนะกระรอกได้บ่เอาลองมาเบิ่งกันครับ ความคิดบ้านนอก อันนี้บ่มีลิขสิทธิ์นะครับเด้อไปอยากเฮ็ดกะไปทำตามได้ง่ายๆ เบิ่งมาเบิ่งกันว่ามันสิอยู่บ่รอสักแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับ เอามาคอยเบิ่งครับว่ามันสิป้องกันได้ส่ำใดครับ ความคิดแบบบ้านๆบ่ต้องมีค่าใช้จ่ายหยังหลายลองเบิ่งครับ เห็นของเศษเหลือใช้อยู่ไสก็เอามาลองเบิ่งอ่ะคลิปนี้ครับประมาณนี้แหละครับใครอยากเอาไปเลียนแบบทำสนุกสนานก็ลองเบิ่งครับ มาคอยติดตามต่อไปว่า มันสิเหลือให้คนได้รับประทานนำบ่คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ